รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ มาเยือนขอนแก่นให้สะเทือนกันไปนะครับสำหรับฮักขอนแก่นโปรดักชั่นค่ายเพลงน้องใหม่ ที่มีการขนทัพสื่อมวลชนมาเปิดตัวกันที่จังหวัดขอนแก่นครับ โดยเป็นการสร้างสรรค์ผลงานเพลงในทุกแนวรวมถึงการแสดงทุกรูปแบบ ที่มีการส่งเสริมให้ศิลปินนั้นมีกิจกรรมในโซเชียล สื่อสร้างสรรค์ ทั้งยังเปิดโอกาสให้เยาวชนเองที่มีความสามารถได้แสดงออกอย่างอิสระด้วย ซึ่งงานนี้ก็ยังได้รับความเมตตาจากผู้เชี่ยวชาญมากความสามารถในแต่ละด้านมาร่วมสร้างสรรค์ผลงานของค่ายฮักขอนแก่นโปรดักชั่น โดยงานนี้ครับยังปิดท้ายด้วยแฟนมิทติ้งย่อมๆของศิลปินไอดอลคู่ใหม่ อย่างนุกปายที่พร้อม meet and greet กับแฟนคลับอย่างหนำใจ แล้วก็ตบท้ายกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของทั้งคู่อีกด้วย ภายใต้คอนเซปต์สายน้ำลมหนาวและดาวเดือน บนพื้นที่จัดงานของศิวาราการ์เด้นขอนแก่น อันกว้างใหญ่ไพศาลซึ่งถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ล่าสุดของขอนแก่นเลยทีเดียวครับ
ครับก็ ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับที่ได้มาในวันนี้นะครับ ผมในนามของผู้บริหารค่ายก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะครับ ที่ให้โอกาสให้มีฮักขอนแก่นในวันนี้นะครับ แล้วก็เราก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่ครับทำเพลงในหลาย ๆ แนวเพลงนะครับ ให้โอกาสกับผู้มีความสามารถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขอนแก่นเองหรือใครก็ตามนะครับ ที่ถ้ามีความสามารถเราเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ แล้วก็สัญญาว่าเราพร้อมนะครับที่จะ สร้างสรรค์สิ่งที่ ดีงามสู่วงการบันเทิง แล้วก็ สร้างสรรค์สิ่งที่สนุกมีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์นะครับอย่างแน่นอนครับก็ ฝากนะครับสื่อมวลชนทุกๆท่าน แฟนเพลงทุกๆท่านนะครับ ฝากติดตามผลงานของค่ายน้องใหม่ด้วยมาหน้าที่ด้วยนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับเราจะปล่อยตัว lyric นะครับตัว เพลงคันยองออกมานะครับ ภายในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ค่ายเพลง น้องใหม่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม
มากันที่การเปิดตัวไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่กับงานเสวนา BIS Bangkok International Shopping พร้อมพิธีลงนาม MOU ที่รวมตัวผู้บริหารระดับบิ๊กถึง 6 ท่าน ได้แก่คุณภัควตีศรีศิวารา ประธานกรรมการบริหาร คุณอิสราศรีศิวารา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร คุณรุ่งโรจน์สุรนาถกรรมการผู้จัดการฝ่ายพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยี คุณธนาอาจพัวพงศ์กรรมการผู้จัดการฝ่ายพัฒนาโมเดลธุรกิจ คุณภูวเมธ ทันหิรัญญานนท์กรรมการผู้จัดการฝ่าย digital marketing และคุณสิทธิวิทย์ สิทธิพิภพโภคิน กรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดและการ training ครับ ที่ร่วมกันเสวนาถึงความเป็นไปได้ของ BIS ว่าเพราะเหตุใดนักธุรกิจที่อยากประสบความสำเร็จ และมีรายได้หลักล้านต้องเข้ามาร่วมธุรกิจกับ BIS ในปีนี้ โดยภายในงานก็เต็มไปด้วยเสียงปรบมือยินดีต้อนรับความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใต้โลโก้ของ BIS ในอีกไม่นานนี้ด้วยครับ
ครับ สำหรับในงานวันนี้นะครับเป็นวันแถลงข่าวเปิดตัวนะครับบริษัทบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลช้อปปิ้งนะครับหรือว่าชื่อย่อว่า BIS นะครับซึ่งนะครับ BIS คืออะไรนะครับ BIS ก็คือโมเดลธุรกิจที่เป็นโมเดลใหม่นะครับในการพัฒนาที่เราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่เป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะครับโดยคนไทยเพื่อคนไทยนะครับในโมเดลของเราเนี่ยเราต้องการที่จะควบรวมนะครับทุก เขาเรียกว่าถ้าเราพูดถึงธุรกิจก็คือเราจะควบรวมในส่วนของนักธุรกิจเครือข่าย นะครับกลุ่มธุรกิจเครือข่ายนะครับควบรวมกลุ่มธุรกิจที่เรียกว่า single brand นะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับควบรวมในฝั่งของอีคอมเมิร์ซด้วยนะครับ marketplace ด้วยและที่สำคัญคือว่าวันนี้ทำไมเราต้องเอากลุ่มทั้ง3กลุ่มเนี่ยมาควบรวมกันเพราะว่าอะไรครับเพราะข้อจำกัดของแต่ละโมเดลนั้นเนี่ยนะครับ มี ส่งผลให้การทำธุรกิจของแต่ละโมเดลนั้นมีข้อจำกัดแล้วก็ไม่เกิดความประสบความสำเร็จ สูงสุด ในทางที่ควรเป็นแต่เราศึกษาวิจัยมาแล้วว่าทั้ง3โมเดลธุรกิจนี้นะครับมีข้อเด่น และข้อดีนะครับจุดอ่อนที่แตกต่างกัน แต่เมื่อเอามารวมตัวกันแล้วปรากฏว่านะครับจุดเด่นนะครับของธุรกิจเครือข่ายนะครับสามารถไปช่วยเติมเต็มในธุรกิจแม่ค้าออนไลน์ได้ที่มีปัญหาเรื่องสต็อก มีปัญหาเรื่องของการค้าขายที่มีการตัดราคานะครับหรือว่าจุดเด่นของฝั่งธุรกิจแม่ค้าออนไลน์นะครับก็คือทำให้แม่ค้าออนไลน์เนี่ยเป็นแม่ค้าที่ขายเก่งแต่มีปัญหาเรื่องสต็อกมีปัญหาเรื่องของ rate ราคาที่ชนแล้วก็สูงเรื่อยๆ จนทำให้อายุสินค้านั้นเนี่ยอายุสั้นมากนะครับ3 เดือนก็ต้องเปลี่ยนแบรนด์แล้ว ปรากฏว่าพอเอามาจับมือรวมกันกับโมเดลของเราเนี่ยปรากฏว่าเราได้ช่วย support ทางแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะครับมีมิติที่กว้างขึ้นง่ายคือว่าใครก็ตามนะครับที่เข้ามาเป็นนักธุรกิจกับเรานะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะประสบความสำเร็จด้านไหน นะครับโดยการทำได้ทุกด้าน ในโครงสร้างเดียวกันนะครับนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจและเมื่อทุกคนนั้นมีรายได้มากแล้วเนี่ย ทางบริษัท BIS นะครับก็จะพัฒนาแพลตฟอร์ม เป้าหมายของเราเนี่ยช่วงที่เป็นเฟสที่1นะครับก็คือตั้งแต่ช่วงธันวานะครับเป็นต้นไปจนถึงพฤษภาคมปี 2564 นะครับเรามีความตั้งใจที่จะพัฒนานักธุรกิจนะครับตัวแทนขายเนี่ยให้มีรายได้มากกว่าเดือนละแสนต่อคนขึ้นไป นะครับหมายความว่าเราต้องการให้คนที่เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนมากกว่าเดือนละแสน
มาทางด้านของการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าช่วยผู้ประกอบการโดยสสวและสมาพันธ์ SME ไทย เดินหน้าจัดงานสสว Connect SME Festival ตลาดนัดชุมชน พลิกวิกฤตสร้างโอกาสให้ SME ซึ่งงานในครั้งนี้ก็จะมุ่งสร้างความมั่นคงเศรษฐกิจฐานราก แล้วก็จัดหมุนเวียนมาจนถึงจังหวัดลำปางแล้วครับ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 ธันวาคม 2563 บริเวณลานจอดรถศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ซึ่งมีผู้ประกอบการเข้าร่วมงานจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าครับกว่า 200 ร้านค้าด้วยกัน มีสินค้าหลากหลายมากมาย อาทิสินค้าชุมชน สินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ พืชผักผลไม้ อาหารสด อาหารทะเล อาหารแปรรูป สินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านของใช้ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายฝีมือชาวบ้านครับ สินค้าของฝากของดีของเด่นของจังหวัดลำปางด้วย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟป่าเมี่ยงนะครับ แล้วก็สินค้า SME จากทั่วไทยครับ ก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ
ต้องบอกก่อนด้วยพอเป็นสสวเนี่ย ผู้ประกอบการของเราเนี่ยจะเป็นรายเล็กๆ โดยปีนี้สสวมุ่งเน้นไปช่วยในเรื่องของกลุ่มไมโคร หรือเราเรียกว่ารายย่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นร้านค้าเล็กๆ ไม่มีบางที่ไม่มีหน้าร้านด้วยซ้ำไปนะคะ ก็หาพื้นที่ให้เขาได้จำหน่าย แล้วก็สร้างรายได้ให้กับจังหวัดต่างๆ ซึ่งในที่ผ่านมาเนี่ยเราทำมาแล้วประมาณ 5 จังหวัดนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 เราจะทำทั้งหมด
โอ้ใช่ครับ
10 ครั้ง ก็ยังเหลือในเรื่องของภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้นะคะ
ก็เห็นความสำคัญครับของผู้ประกอบการว่าจะอยู่ยังไงนะครับ จะรอดได้ยังไงจะพัฒนายังไงนะครับ ก็แล้วก็ที่สำคัญเลย เอ๊ะมันจะขายยังไงจะทำตลาดได้ยังไงบ้างนะครับ ก็เกิดโครงการนี้ขึ้นมาเขาเรียกว่าโครงการ จัดแสดงนะครับสินค้าครับทั่วประเทศ SME Fest นะครับ SME Festival นะครับตลาดนัดชุมชนที่วิกฤตสร้างโอกาสให้ SME วัตถุประสงค์หลักมีอยู่ 3 เรื่องใหญ่ๆครับ นั่นก็คือ เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายให้แก่ ผู้ค้าทั้งหลาย ผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับ ให้มีโอกาสได้แสดงได้จำหน่ายสินค้านะครับเรื่องที่ 2 ก็คือสร้างโอกาสครับสร้างโอกาสทางตลาดนะครับภายใต้สถานการณ์โควิดเนี้ยนะครับมันต้องมีโอกาสทางตลาดอย่างนี้แหละครับที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้ค้าผู้ประกอบการทั่วไปนะครับ ที่สำคัญเลยครับ ที่ 3 ก็คือว่าสร้างรายได้นะครับให้เกิดรายได้แก่ผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งประสบปัญหาอยู่รวมถึงจะเกิดให้เกิดการหมุนเวียนรายได้ให้แก่ประเทศชาติด้วยนะครับนั่นคือประสงค์หลักๆของที่นี่ครับ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ